ดูครับนู่นนู่นน้องไล่ไปนู่นเลย นี่ทุกคนนี่นี่นี่สองตัวนี่ นี่ตัวหนึ่งครับ นี่สองตัวนี่ โอ้นู่นนู่นนู่นทุกคน มันก็มี นี่มาใกล้ๆเลย แล้วค่อยๆย่องแล้วก็ซัดเลยอะตรงเนี้ย ตรงนี้ ติดอันนี้ เฮ้ย ใหญ่กว่ากระบอกนะก็ปลานิล
ปลาละเมาละอองตามขอบอ่างเก็บน้ำเก้าอย่างบนดินเปียกเสียงมันกรอบรอบฟังกำเงียบล็อกตาจองหันปลาว่าอยู่ไปเผาตั้งท่าดี เมื่อจับคันไกบาดต้องวังยันมือหน้าไม้ลั่นปังเสียงดังลั่นไปทางดอยหูดกดกพุ่งเร็วปลาใหญ่ต้องยอมแพ้ค่อยๆได้มาใส่กุ๊บปลาแบกขึ้นหลังโอเดารอยสมบ้านโหขึ้นได้ฮักษาครอบ
สวัสดีครับสวัสดีทุกๆท่านนะครับ พบกับผมเช่นเคยนะวันนี้ก็จะมาหาปลาตอนนี้ประมาณเที่ยงนะครับ ช่วงนี้ปลามันจะขึ้นลอยผิวนะประมาณตอนเที่ยงนะ ตอนเช้าผมมาหลาย อี พี ละ ส่วนมากไม่ได้เลย มันจะขึ้นประมาณช่วงเที่ยงไปนะครับ ยังไงรับชมกันครับผม กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กัน ลุยครับผม ทุกคนนี่นี่นี่สองตัวนี่ นี่ตัวหนึ่งครับ นี่สองตัวนี่ กำลังไล่กันอยู่นะ นี่ เดี๋ยวครับผม นี่กำลังไล่กันอยู่ครับนู่นนู่นกำลังไล่ไปนู่นนี่ นี่นี่ไปนู่นตัวหนึ่งละแยกมาตรงนี้ตัวหนึ่งละ เฮ้ยไม่โดนนะ โดนหรือเปล่าโดนนะครับโดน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 มานี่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 โดนครับผม โอ้ยเก็บปลาก่อนเก็บปลาก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าหลุดนะอย่าหลุดอย่าหลุด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ย นี่ไง นี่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  สวยๆครับผมนี่นี่ นี่นี่นี่ นี่ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โอ้ยอย่าหลุดอย่าหลุด ติดไม่รู้ติดตรงไหนนะติดตรงไม้ด้วยนะ โอ้ย โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยมานี่มานี่ อย่าหลุดอย่าหลุด นี่ เก็บปลาก่อนครับผม โอ้ย ตัวนู้นยังไม่ไปนะเนี่ย เดี๋ยวครับ เดี๋ยวนะสายไม่ไหน นี่ไงนี่ โอ้ยตัวใหญ่อยู่ครับโอ้ย ได้อยู่ได้อยู่สายนี้ แต้มแรกครับ ใหญ่อยู่นะครับเนี่ย ผมว่าเนี่ยมีเกือบโลอะ เมื่อกี้เห็นมันอยู่ยังอยู่อยู่นะตัวนั้นอะ ลุยต่อครับ เมื่อกี้ผมเห็นมันวนตรงนี้อยู่นะมันเข้ามาตรงนี้ วนแล้วก็หายไปลึกนะครับ เหมือนมันระแวงละ มันยิงได้ตัวหนึ่งอะมันเหมือนมันระแวงนะครับ มันเรียนรู้นะผมว่า ยิงซัดไปตัวหนึ่งนี่เหมือนไม้แตกอะ เดี๋ยวผมจะนั่งอีกสักพักนะอีกสักสิบนาทีสิบห้านาทีนะครับ เดี๋ยวถ้าไม่มีตัวเข้ามาเดี๋ยวผมจะย้ายไปข้างในนู่นนะครับ ผมเห็นเงาแดงๆครับทุกคน ตรงแถวนี้นะ เดี๋ยวเดี๋ยว คนแดงเป็ดเลย แดงเป็ดแดงเป็ด โดนครับผม นี่นี่ ไปนู่นเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปนู่นไปนู่น อยู่ไปมานี่มานี่ นี่ก่อนมานี่ก่อน มานี่ก่อน ตัวอื่นมันตื่น โอ้แดงแป๊ดเลยครับ โอ้แดงแป๊ดเลย นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาปลาก่อนครับผม ครับทุกคน แดงแป๊ดเลยนะตัวเนี้ย ยังไม่ทันขึ้นต้นไม้เลยนะครับ ได้อีกตัวแล้วครับผม เห็นมันลอยเข้ามาเลยนะครับ ต้นไม้แล้วครับนี่กำลังไล่คู่กันทุกคน นี่นี่นี่กำลังไล่คู่กันตรงนี้นี่ ใหญ่มากเลยนะ กี้ผมผมเห็นมันมีตัวนี้ตัวหนึ่งนะ เนี่ยไล่คู่ตรงนั้น เดี๋ยวกันนะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโหไล่คู่เลย เข้ามาดิใกล้ๆดิ เนี่ยไล่คู่มาครับผม เนี่ยตรงนั้นนะ เข้ามาใกล้ๆสิ โอ้โน่นโน่นโน่นคน นู่นก็มี นู่นก็มีตัว นู่นก็มีตัว ไม่โดนเหรอ โอ้ ไม่โดนเหรอไม่ใช่มั้งเออโดนสิโอ้นี่นี่อุ้ยตัวใหญ่ด้วยนะอุ้ยดึงแรง อุ้ยอุ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยวมาก่อนมาก่อน โอ้นี่นี่นี่ อันนี้ก่อนอันนี้ก่อน อันนี้ก่อน อันนี้ก่อนอันนี้ก่อน อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอันนี้ก่อน โอ้ เดี๋ยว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  อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโอ้ย เดี๋ยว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  โอ้โห ไซส์สวยครับผม ครับตัวที่สามครับผมไซส์สวยครับผม เฮ้ย ไปเก็บปลาลุยต่อครับผม นี่มาตรงนี้ทุกคนนี่นี่นี่ นี่นี่ นี่มาใกล้ๆเลย นี่นู่นก็มีนะทุกคน เต็มเลย อันนี้ลูกชายนะครับเนี่ยลูกชายอยู่นู่นนะครับ นี่ ตีเหยื่อปลอมอยู่ครับ โอ้ย อันนี้ขึ้นนี่อยู่เลย โอ้ย เนี่ยขึ้นนี่อยู่เนี่ยตัวใหญ่ด้วยนะ นี่ขึ้นตรงนี้อยู่เลยโคตรหยาม อืม ไปละไปละ โอ้ยหายไปไหนวะ โดนครับผมช่อน เจอช่อนครับ มามานี่มานี่นี่ นี่ เจอช่อนครับผม โอ้ โอ้ โอ้ใสสวยครับผม เดี๋ยวปลาก่อนครับ ครับไอช่อนขึ้นมาพอดีนะ <laughs> ตัวเท่าประมาณใหญ่กว่ากระบอกนิดนึงนะครับเนี่ย ถือว่าไซส์สวยอยู่นะครับ ปลานิลมันเข้ามานะแต่มันไกลมากทุกคน โอ้โหยางเส้นเดียวไม่ถึงนะครับ กะยากนะไปเดี๋ยวลองซุ่มอีกทีครับผม ย้ายหมายครับทุกคน ค่อยๆนะ อยู่ตรงนี้เอาบันไดมาไม่ได้ครับตอนนี้น้ำมันลดเห็นผมแล้วมันหนีเลย ครับทุกคนต้องค่อยๆแอบนะ แล้วค่อยๆย่องแล้วก็ซัดเลยตรงเนี้ย โดนไหมโดนครับผม นี่โดนโดน โดนนะ อุ้ยจะติดโดน เดี๋ยว จะติดจะติด โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว โหแดงเป็ด ตัวที่สี่นะครับปลานิล ไซส์สวยครับผม เก็บปลาลุยต่อครับ เดี๋ยวเปลี่ยนแว่นกัน แว่นนี้มืดละ เนี่ยผมเห็นเจอตัวอยู่นี้นะ ตัวค่อนข้างใหญ่นะครับ นู่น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 กำลังว่ายไปว่ายมานู่น นู่น นี่นี่นี่ผมเห็นตรงนี้ โอ้โหน็อกเลยครับผม น็อกเลย มา มานี่มานี่มานี่ โอ้ตรงนี้อีกตัวนะ โอ้ยมาตรงนี้อีกตัว นี่นี่นี่ เนี่ยขึ้นตรงนี้อีกตัวครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมแอบเก็บปลาตัวนี้ก่อน เดี๋ยวแอบก่อนไอตัวนั้นอยู่นี่อยู่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเออ ไซส์สวยอยู่ไป เดี๋ยวก่อนมีขึ้นมาอีกตัวครับผม ยังอยู่ไหม โอ้ยหาย หายเฉยเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหายไปไหนละ โอ้ยหายเฉย เสียดายมากเสียดายมาก เดี๋ยวนู้นมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โดน โดนไหม โดนอยู่แล้วเนาะ มันต้องโดนอยู่แล้ว มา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  โอ้ยโอ้ยอย่าติดอย่าติดนี่ โอ้ยอย่าหลุดโอ้ยหลุด โอ้ หลุดครับทุกคนเสียดายมากโอ้ ตัวใหญ่ด้วยนะ โอ้ โอ้ติดกิ่งเนี้ย โอ้ยตายตาย หลุดครับ โอ้ทุกคน หลุดเฉยเลย กลัวมันติดไม้ตรงนั้นนะรีบดึงโอ้ยหลุดโดนจนได้นะ โอ้เสียดาย ผมว่ามันไม่รอดด้วยนะให้อย่างนั้นนะ โอกาสรอดน้อยมาก นะทุกคน ผมมาที่เมื่อเช้านี่นะ ผมเจอสองตัวแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว ขึ้นยางก่อน อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป เหมือนจะเห็นดำๆตรงนู้นนะ นู่นนะ โอ้ โดนครับผมโดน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  ตัวใหญ่ด้วยนะตัวเนี้ย ดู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 โอ้ยดึงแรงมากเลย เดี๋ยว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  เดี๋ยวครับ โอ้ย แรงแป๊ดเลย นี่ นี่ อย่า อย่าติดนะขอร้อง อย่าหลุดอีกนะ โอ้ย โอ้ยเดี๋ยวมาก่อนอย่าหลุดนะอย่าหลุดขอร้องอือ หลุดครับอืม โอ้ย เดี๋ยวก่อนนะครับ อย่าดึงขึ้นมาเลย ขึ้นมา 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 ครับผม ไอหมายนี้ตัวใหญ่นะเข้ามาแต่ละตัวใหญ่ๆอย่างนั้นนะครับเนี่ย ใหญ่มากเลยเท่ากับตอนเช้าเฮ้ยเดี๋ยวผมเจออีกตัวละ เดี๋ยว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  เดี๋ยวก่อน น่าจะใช่นะครับ เฮ้ยจริงด้วยครับ โอ้น็อกเลย น็อกเลยทุกคนน็อกน็อก น็อกเลยนะครับผมน็อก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 มานี่ น็อกเลยครับผม ถึงมากัน โอ้ยโอ้ย โอ้ยติดอะไรไม่รู้ครับผมเดี๋ยวลงไปเอาปลาก่อน ติดอะไรครับผม โอ้ แดงแคทอยู่นะ ครับทุกคน อีกแต้มครับผม ใช้สวยครับผมใช้สวยอีกแล้วโอ้ หลุดไปเก็บปลาดูต่อครับผม เห็นแวบๆตรงนี้ เห็นแวบๆตรงนี้ครับแดงเป็ดเลย ไหนละ อืม หายเฉยเลย แดงเป็ดเลยเมื่อกี้ ตอนนี้ผมก็ถึงบ้านแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ผลงานวันนี้ครับผม ก็จะมีปลาช่อนนะ ช่อนนี้ใหญ่อยู่นะครับเนี่ย ใหญ่กว่ากระบอกนะแล้วก็ปลานิลกี่ตัวเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดตัวครับ ไซส์ก็สวยๆนะ ตัวนี้ก็ใหญ่อยู่นะครับเนี่ย นี่ใหญ่ๆนะครับ เจ็ดตัว หรือว่าวันนี้หมานพอสมควรนะครับ ให้ปลามาเจ็ดตัวนะปลานิลไอช่อน ตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกัน อี พี หน้านะครับ ไงฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ชีวิตบ้านนอกสุดจัดปีนต้นไม้ส่องเบิ่งอังหามหาเงาปลาใหญ่ให้พระเจ้าเล่าสู่เพื่อปากท้องเฮาบ่ถอยไปไหน พอปลาละเมาละอองตามขอบอ่างเก็บน้ำเก้าอย่างบนดินเปียกเสียงมันกรอบรอบฟังกำเงียบล็อกตาจ้องหันปลาว่าอยู่ไป